สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นน้ำแอปเปิ้ลโยเกิร์ตนมสดนะคะ ก็วัตถุดิบหลักก็จะมีแอปเปิ้ลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ มีโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะรสอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ ชอบเลยนะคะ ก็มีนม ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นมสดนะคะ นมจืดนะคะ ก็มี น้ำเชื่อม ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็น้ำแข็ง หนึ่งถ้วย ถ้วยนี้เราใส่ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เต็มๆเลยนะคะ มาเตรียมโถปั่นกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เทแอปเปิลลงไปเลยนะคะ ตามด้วย ตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ เทโยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ รสนี้ อร่อยนะคะ เป็นรสธรรมชาติ เทลงไปให้หมดถ้วยเลยนะคะ เราก็จะตามด้วยนมสดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เทลงมาเลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งถ้วยนะคะ ลงมาเลย มาเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เราก็มาเทใส่ถ้วยกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารสชาตินี้กลมกล่อมอร่อยมากเลย น้ำผลไม้ปั่นของเราก็พร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้ชมคลิปนี้นะคะ ก็ลองทำตามเราได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ